ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่อง LS สายแก่นะครับ โอ้โหก็ห่างหายเรื่องการถ่ายคลิปมาหลายวันแล้วนะครับนะประมาณ10 กว่าวันแล้วนะครับ ก็จริงๆก็อยากจะออกมาถ่ายนะครับนะ แต่เพิ่มว่าอากาศมันร้อนมากนะครับนะบ้านเรานะครับร้อนจริงๆนะครับ จะออกมาวันไหนก็โอ้โหร้อนมากครับ เพิ่มว่าวันนี้นะครับนะ จริงๆวันนี้ก็ยังร้อนอยู่นะครับแต่เมื่อวานนี้ฝนตกนะครับนะฝนตกก็คือเมื่อวานนี้อากาศเย็นเลยแหละครับนะ อากาศเย็นเลยแต่วันนี้ ร้อนอีกแล้วนะครับคิดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็น่าจะมีฝนตกอีกนะครับนะ วันนี้ผมมาที่เนี่ยครับอยู่บ้านโป่งก้อนเส้าอีกเช่นเคยนะครับก็อยากจะมาขี่ ดูว่าแถวนี้อากาศมันเย็นหรือเปล่านะครับนะก็ไม่เย็นนะครับร้อนเหมือนกันร้อนแบบอบอ้าวนะครับรู้ว่า อากาศชื้นๆนะครับฝนจะตกว่างั้นนะครับนะ ก็เลยมาขี่ดูนะครับแต่แถวนี้ก็ยังร้อนเหมือนกันนะครับแต่ข้างหน้านะครับ คือผมจะขี่ไปนี้ก็คือจะไปทะลุกลับบ้านตรงบ้านชะอมนะครับ แล้วเส้นนี้นะครับมันมีจุดที่ อากาศจะเย็นนะครับนะแต่ไม่แน่ใจว่าผมก็อยากลองว่า อากาศที่อื่นมันร้อนอย่างนี้แล้วตรงนั้นมันจะเย็นหรือเปล่านะครับนะโอเคไปกันครับ ตรงนี้ก็มองเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับนะที่ว่าเย็นๆนะครับ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเย็นกว่าที่อื่นนะครับตรงจุดนี้นะครับมันเป็นแอ่งนะครับเนาะ ต้นไม้ก็เยอะด้วยนะครับ ตรงนี้เย็นครับนะ เย็นอยู่ครับ สำหรับชาวไบเกอร์ก็คงจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับนะช่วงนี้นะครับคงอากาศร้อนนะครับนะ คงไม่มีใครอยากจะมาแคมปิ้งเท่าไหร่นะครับเพราะ อากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยเปิดแอร์นอนอยู่บ้าน ดีกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ตกเย็นมานะครับ แถวชนบทบ้านเราอย่างนี้ก็คง อากาศก็คงจะดีนะครับเนี่ย อย่ามองขึ้นไปนะครับนะด้านขวามือเรานะครับ ตรงพื้นที่นี้ก็จะเป็นเขตอำเภอแก่งคอยนะครับนะ เจ้าแซมยืนรอใคร มันก็ยืนเล่นของมันนะครับ ไอ้ก็อีกหนึ่งแซมนะครับ มันก็นอนเล่นอยู่นะ มันก็คง คิดในใจว่าเอ๊ะทำไมผมพูดคนเดียวนะครับ ก็ด้านซ้ายมือเรานี่ก็ไปน้ำตกนะครับนะแต่ผมจะไปด้านขวานะครับ โอ้บ้านหลังนี้ปลูกไว้สวยมากเลยครับ คนที่มีบ้านอยู่ละแวกนี้ผมว่าน่าจะเป็นคนมีตังค์เหมือนกันนะครับเนี่ย ปลูกไว้สวยเลยนะครับบ้านนะครับนะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นแคมป์นะครับเนาะ แคมปิ้งที่แคมปิ้งเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ อาจจะมาแคมปิ้งแถวๆนี้ดูนะครับนะ เนี่ยครับสวยทั้งสวยสวยทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเป็นรถบ้านเลยนะครับนะ สวยทั้งนั้นเลยครับที่พัก ก็ถนนเส้นนี้นะครับมันก็จะไปทะลุตรงบ้านชะอมใช่ไหมครับแล้วก็ จะไปทะลุตรงวัดป่าสว่างบุญนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะ พาแฟนมาไหว้พระที่วัดป่าสว่างบุญสักทีนะครับนะ อาจจะทำคลิปให้ดูกันนะครับนะ อาจจะเอาเจ้า scoopyi นะครับขี่มานะครับนะ อากาศก็เย็นนะครับนะเย็นกว่าที่อื่นนะครับถ้าเป็นที่อื่นก็มันก็จะอบอ้าวหน่อยนะครับ หมายถึงว่าโซนบ้านเราอันนี้รถATV ดีกว่านะครับ นี่ผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ เขาขี่กันนะครับนะ พามีเด็กๆด้วยนะครับ ถนนเส้นนี้สวยดีนะครับนะ โอ้ตรงนี้เย็นครับอากาศ เช้าๆก็คงหนาวแหละครับ เดี๋ยวครับตามป้ายนะครับวัดป่าสว่างบุญนะครับทะลุได้นะครับนะ เนี่ยครับป้ายบอกว่าบ้านชะอมก็ตรงไปนะครับ น้ำแห้งนะครับในคลอง ก็ ผมมีความรู้สึกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มานี่นะครับ อากาศร้อนด้วยหรือเปล่านะครับผมก็หายน้ำมากนะครับนะ ก็คิดในว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลขึ้นอีกหรือเปล่านะครับน้ำตาลในเลือดนะครับนะ เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานนี่เวลาน้ำตาลขึ้นเนี่ยมันจะกระหายน้ำนะครับ อันนี้ผมก็เดาเอานะครับนะว่าตัวเองน้ำตาลขึ้นหรือเปล่า แต่ก็กินยาทุกวันนะครับยาเบาหวาน ก็ตามชนบทอย่างนี้ก็อาจจะ อยู่ไปนานก็อาจจะเบื่อหรือเปล่านะครับนะสำหรับคนที่เคยอยู่นะครับ แต่สำหรับอย่างพวกเราก็ไม่ค่อย ได้มากันก็อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะครับ แต่สำหรับคนรักสงบก็ คิดว่าไม่เบื่อนะครับนะ อยู่ได้สบายเลยนะครับ แดดเริ่มจะแยงตาแล้วนะครับ ทางนี้ก็หันหน้าไปทางพระอาทิตย์ตก ก็ผมมานี่ก็เป็นเวลา ตอนแรกผมมาออกมาจากบ้านประมาณบ่ายโมงนะครับออกมาจากกทมนะครับนะ ก็แวะนู่นแวะนี่ขี่กินก๋วยเตี๋ยวคนเดียวไปนะครับแถวๆองครักษ์นะครับนะ ก็มาถึงนี่จริงๆก็ ถ่ายจริงๆก็ประมาณเกือบจะ5 โมงแล้วนะครับนะ โอ้ภูเขาด้านหน้านะครับ สวยงามมาก ก็ฤดูนี้นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นฤดูของ มะม่วงอยู่นะครับผลไม้คือมะม่วงนะครับมะม่วงจะดกหน่อยนะครับนะ ไปไหนมาไหนก็จะมีมะม่วง ติดฝากมานะครับติดถุงมาด้วยนะครับนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับน้ำใจทุกท่าน นะครับ โอ้ธงตัวเอสนะครับ ตรงนี้ก็ถึงบ้านบึงไม้นะครับ บรรยากาศดีเลยนะครับ ก็หลังจากสามแยกตรงเมื่อกี้นะครับก็เลี้ยวขวามานะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมุ่งตรงไปที่ บ้านชะอมนะครับนะ ก็ เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวขวาแยกข้างหน้านี้นะครับเพื่อที่จะ ไปออกลงบ้านชะอมแล้วก็ ตีรถกลับไปบ้านเลยนะครับนะ ก็หายน้ำอีกแล้วนะครับไม่สึกความรู้สึกว่าก็หายน้ำอีก เพิ่งกินไก่ไปเมื่อกี้นะครับ โอ้แดดส่องตาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปถนน เส้น แก่งคอยบ้านนานะครับ อันนี้เป็นวัดบึงไม้นะครับนะ แต่อาจจะแยงตานะครับมองไม่เห็นป้ายนะครับนะ เดี๋ยววันหลังมา ไหว้พระตรง วัดป่าสว่างบุญกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางโค้งแบบ โค้งเอาเรื่องเลยนะครับ ถ้าขี่มาไวคนไม่ คุ้นเคยเส้นทางก็อาจจะ เอาไม่อยู่นะครับนะ หมายถึงว่าเราก็ไม่คุ้นเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าอาจจะขับมาเร็วแค่ไหนนะครับ เบรกระยะไหนบ้างนะครับนะ ทางที่ดีก็คือขับให้ช้าๆไว้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะรถที่มีน้ำหนักหนักๆนะครับนะบางทีเราก็เบรกไม่อยู่นะครับ ทำให้น้ำหนักเหวี่ยงรถเราออกจากโค้งไม่ได้นะครับนะ ครับแดดอาจจะส่องตาหน่อยนะครับนะมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับในกล้องนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ผมก็ขับไปมองซ้ายมองขวาไปเรื่อยนะครับ ครับช่วงนี้ก็ ฟ้าฝนก็ไม่แน่นอนนะครับนะตกบ้าง ไม่ตกบ้าง บางพื้นที่ก็คือมันยังเป็น พายุฝนฤดูร้อนอยู่นะครับนะ ตกแล้วก็ร้อนร้อนแล้วก็ตกนะครับ แถวนี้เขาก็จะปลูกต้นไม้ขายนะครับ ราคาแพงเอาเรื่องนะครับต้นไม้พวกนี้นะครับนะ เขาคงจะไปหามาในเขาในป่าหรือเปล่านะครับนะต้นไม้พวกนี้นะครับ มันก็เป็นต้นไม้ปลูกเป็นอะไรนะเอาฤกษ์เอาชัยนะครับสำหรับคนมีตังค์นะครับ ทำให้มีราศีมีดวงชะตาที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับไม้พวกนี้นะครับตาม หลักศาสตร์ของเขาเรียกอะไรนะครับ ฮวงจุ้ยหรือเปล่านะครับนะ ก็ใกล้จะถึงทางออกจากบ้านชะอมแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเคยนะครับนะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับก็เลย อยากจะทำให้ลงได้ดูกันนะครับนะ จะออกไปไหนก็ร้อนนะครับคิดแล้วคิดอีกนะครับ จะออกไปดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เลยไม่ได้ออกมาถ่ายให้ดูกันนะครับนะ ขี่รถเล่นว่างั้นนะครับนะ ก็จะถึงปากทางแล้วนะครับแล้วก็จะถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ตอนนี้ก็มาถึงปากทางแล้วนะครับนะ ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับสำหรับ ช่องเอสายแก่นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับนะ ขอบคุณที่พูดคุยกันเป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะครับนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ